ครับช่างหนูครับพบกันแล้วครับผมครั้งนี้ก็มีตู้เย็นครับผมตัวนี้ก็ของ mitsubishi Inverter นะครับผมมันใช้แผงควบคุมด้านหลังเขาเรียกว่าตู้เย็น Inverter รุ่นของมันก็ เอ็น อาร์ เอฟ สองสาม อี เจ็ดจุดเจ็ด คิว นะครับอาการของมันก็ช่องด้านบนเย็นด้านล่างไม่เย็นแต่เดี๋ยวเราก็พาตรวจเช็คเลยนะครับถอดเลยครับอาการแบบนี้มันก็หลายอย่างที่มันจะเสียครับผมเหมือนกันแต่ตัวเสียมันอาจจะไม่ใช่ แต่ตัวนี้ผมมันเห็นเลยอะ ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรกันแน่เพราะว่าเห็นน้ำแข็งล้นทะลักออกมาเยอะเลย อ้าวออกมาก่อนมันไม่เป็นไรครับผมมันมางี้ก็ต้องทำไปงี้ อ่าหาอุปกรณ์แป๊บดึงดึงออกมาครับมันเป็นปิ๊กอยู่ แน่นครับ น่าจะแน่นน้ำแข็งนะครับ ไอ้น้ำพังปิ๊กมันเนี่ยมันไม่แน่นหรอกครับ นั่น โอ้ นี่ครับ ก็ยังไม่เท่าไหร่พัดลมหมุนนะครับ ด้านล่างไม่เย็น เป็นเพราะอะไร อันนี้เทอร์โมฟิล แกะนี่มาดูก่อน ด้านในนั้นไม่มีอะไร เดี๋ยวเราวัดเทอร์โมก่อนนะครับ บอกด้านล่างไม่เย็นด้านบนเย็น ก็นี่นะครับก็ยอดฮิตเหมือนกันนะครับบอกหลายคลิปแล้วการปรับของเขาก็ อย่างนี้แต่มันก็เย็นครับมันจะเย็นครับผมแต่เขาบอกด้านล่างไม่มีลมไปเลย ดูดิครับดูส่วนประกอบของมันก่อนครับว่ามีอะไร โอ้มีเทอร์โมสองตัวเลยครับ ตัวนอกตัวใน ออกไปนี่มานี่ แกะเลยครับ เราจะไปตัดด้านนอกไม่ได้ต้องตัดด้านในครับการห่อหุ้มจะต้องเหมือนเดิม แดงเทาครับ ถอดมาวัดได้เลย อาการนี้ก็เหมือนอาการยอดฮิตครับถ้าเราแก้ปัญหาถูกจุดมันก็จบเลย นั่นพังพอดี เหนียวเหนียว ไปนี่ครับวัดทีเดียวหนึ่งสองเลยเพราะว่ามันโยง มันเป็นอนุกรมไปหา อนุกรมไปหาฮีเตอร์ครับเส้นลวด อ่าไม่ขาด เห็นไหมครับ เทอร์โมตัวนี้ไม่ขาด ไม่ขาดแล้วไปไงต่อครับ ไม่ขาดตัวนู้นเราก็มาดูตัวหน้า ไปที่เดียวกันครับ แสดงว่าของเขาเนี่ย มันไม่ละลายน้ำแข็งครับเดี๋ยวอันนี้มาวัดดู มันจะมีเซ็นเซอร์ ตัดละลายน้ำแข็งในหนึ่งตัว เราวัดดูแล้วฮีเตอร์ไม่ขาด เทอร์โมไม่ขาด ก็เหลืออุปกรณ์นี้ตัวเดียวแค่นั้นเองครับ ครับมันต้องออกสิครับมันมีเดือยอยู่ อ่านึกจะออกออกง่ายๆครับ ไอ้ตัวนี้เราวัดค่าโอห์ม แต่มันก็มี อยู่ที่ตัวเดียวนี่แหละครับที่ตัวสุดท้ายเพราะว่าเทอร์โมไม่ขาดฮีเตอร์ไม่ขาด ก็ไม่ต้องเป็นเรื่องมากกับมันครับ โอ้โหอันนี้ดูแล้วถ้าวัดค่าโอห์ม ถ้าอย่างนี้ขึ้นเบิร์ขนาดนี้ก็ถ้าเป็นโอห์มก็คงไม่ไหวแล้วครับ ครับผมเสียร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเกินสี่หรือหกโอห์มแน่นอน เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเนี้ย จบปัญหาแน่นอน เทอร์โมสองตัวนี้ยังไม่ขาดมันเป็นอนุกรมหาตัวหน้านี้ ก็คือจบครับเส้นลวดหลอดฮีเตอร์นี้ไม่ขาด ครับผมก็แนะนำเปลี่ยนครับ สำหรับ ของ mitsubishi เนี่ย ต้องใช้ตัวของเขานะครับไปเอายี่ห้ออื่นใส่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาตรงตัวเลยครับ เปลี่ยนตัวนี้ก็น่าจบเลยครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่างหนูตัวนี้ของช่างหนูมัน น่าจะไม่มีต้องรอ ซื้อ ต้องสั่งเข้ามาอีกทีครับผมหมดพอดีของมิตซูครับผมก็ สำหรับเพียงนี้ก็ เปลี่ยนตัวนี้ก็จบครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับผมให้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่างหนูทาง YouTube ด้วยนะครับครับผมครับครับสวัสดีครับ นี่แหละ ตัวเดียวจบ ของเราหมดพอดีเหลือของยี่ห้ออื่น อ่า